สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมกองสลากก็ประกาศผลออกมาแล้วนะคะ ตามตัวเลขต่อไปนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวเลขเหล่านี้นะคะที่ ได้มานี่นะคะ มาคิดสูตรในงวดต่อไปนะคะ งวดนี้ก็จะออกในวันที่ 31 นะคะ เพราะว่าออกก่อนเนาะตรงกับวันพระใหญ่นะคะ ก็ต้องเลื่อนการออกมาเป็นวันที่ 31 ซึ่งจะตรงกับ วันจันทร์เนาะ มันก็คือการออกมันก็คาดเคลื่อนนะคะ ทุกอย่างก็อาจจะคาดเคลื่อนเช่นกัน อาจารย์ก็ หวังว่าจะทำเต็มที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะตรงนี้อาจารย์ให้ไป 403 กับ 703 นะคะ 703 กับ 403 แล้วก็ 704 มันก็ออกมาที่ 03 นะคะ มีบางท่านก็เล่น เขาเรียกอะไรคะจับเป็น ตัว330นี่แหละค่ะ3003นี่แหละ แล้วก็บางท่านก็ ไม่ได้โชคนะคะ เพราะว่าตามจริงอาจารย์เนี่ยหลัก10เนี่ยเราได้ที่0นะเลขวิ่งตัวเดียวก็ได้0ถึง2สูตรเลย แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวได้3นะคะ เดี๋ยวงวดนี้เราก็จะตามต่อเนาะสำหรับสูตรที่มันเข้า ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมเราได้เป็นคู่คี่นะ เอางวดนี้ออกมาเป็นคู่คู่นะคะ แต่แต้ม8มีอยู่นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครไปเลือกในแต้มแล้วก็ชอบตัวเลขที่ตัวเองชอบอยู่ก็อาจจะโดนนะคะ เพราะจะมี2662อยู่นะคะ อ้าวอันนี้มันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะใครก็จะสู้ต่อก็ต้องเรียนรู้ต่อไป ถ้าใครไม่อยากสู้ก็ต้องพักบ้างนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กับการที่เราจะได้รับโชค สักงวดหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ยากนะคะ อันนี้ 1เลยนะคะ อันนี้คือ2แล้วอันนี้จะเป็น3ครั้งที่นะครั้งที่3แล้วอันนี้จะเป็นครั้งที่4ตามนี้เลยนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ สูตรนะคะ เด่นล่างแบบ4หลัก มาทำการ คำนวณสูตรแล้วก็ เอาตัวเลขที่อาจารย์คิดได้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมไปจับกับแต้มนะคะที่ทำได้เพราะว่าอาจารย์สังเกตดูแต้มเข้ามาดีหลายงวดแล้วนะคะต้องรีบใช้แต้มให้เกิดประโยชน์ก่อนนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยนะอาจารย์สำหรับคลิปสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยของอาจารย์เนาะเพิ่งจะคิดได้เมื่อคืนนี้นะคะ จะมีสูตรลักษณะแบบนี้เป็นสูตรระยะยาวประมาณ 27-28 งวดนะคะได้หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะงวดนี้อาจจะกลับมาเข้าหรืออาจจะหลุดเดี๋ยวค่อยวางไปนะคะอาจารย์ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดเลยคิดสูตรมาใหม่เลยนะคะให้มันเข้าทุกงวดเพื่อหวังที่จะได้งวดนี้นะคะ อันนี้เราเริ่มจาก เดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ้ลนิดนึงเนาะเพราะว่า จะได้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะให้ได้เห็นแต่ตัวเลขที่เป็นตัวเด่นนะคะ เด่นล่างนะคะตั้งแต่งวดที่ออก15นี่ก็จะเข้าที่เลข5นะคะ70นี่ก็7กับ0เนี่ย64นะ64 08นะคะเลข0แล้วก็14นะคะ อันนี้มันจะมีทางเลขนะคะแต่ณเวลานี้ทั้งงวดตรงที่เราใช้นี่กับตรงนี้ก็คือเต็มพิกัดแล้วนะคะท่านผู้ชมตรงนี้เลย แบบนี้นะคะโอกาสข้างหน้าถ้าเกิดเจอแบบนี้อีกก็ จะจัดนะคะลักษณะแบบนี้นะคะคือ0 6 0แล้วก็4นี่นะคะ ต่อมาเนาะ มางวดที่ออก58นะคะก็ได้ที่เลข5สังเกตตัวบวกนะคะท่านผู้ชมจะบวก9บวก8บวก7แล้วก็7 8 9เลยนะคะนับ ย้อนขึ้นไปมันจะไม่เชิงลดแต้มซะทีเดียวนะคะถ้าลดแต้มมันจะเป็น6 5 4 3อะไรแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็น9 8แล้วก็7เราต้องบวกแบบ6บวก9เป็น15 5บวก8เป็น13และ3บวก7เป็น10ต้องทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ พอมา58ก็เข้าที่เลข5 47เข้าที่เลข4 92นะคะมา2ตัวเลย92 80ก็มา2ตัวนะคะ สูตรนี้ก็มา2ตัวอยู่หลายงวดนะคะ งวด70 64แล้วก็92ค่ะ ต่อมาก็ตามมาด้วย80แล้วทีนี้มันจะเป็นเบิ้ล55 55 73มาตัวเดียวแล้วก็99นะคะ ลักษณะแบบนี้99แล้วก็65 65แล้วก็71 71ตัวเดียว65 99เบิ้ล2ตัว แล้วก็09ตัวเดียวนะคะได้เลข9 30นี่ก็2ตัวเลยนะ30นะตามมาด้วย16นะคะ อย่างเงี้ย3บวก9ก็เป็น12 2บวก8เป็น10แล้วก็0บวก7ได้7นะออก30นี่ค่ะต่อมาก็7นะบวก9เป็น16 6บวกกับ8ก็เป็น14 4บวกกับ7ก็เป็น11เนี่ย16นะคะ ต่อมาเนาะ ได้เลข2นะ2บวก9ก็เป็น11 1บวก8เป็น9แล้ว9บวก7ก็เป็น16ออก62นี่ก็ได้2ตัว3งวดติดเลยนะคะท่านผู้ชมตัวนี้ ต่อมาสำหรับงวดนี้นะดูตัวเลขก่อนนะคะ ได้1 1085นะคะท่านผู้ชม1085นี่ค่ะ108แล้วค่ะ1นะบวก9เป็น10 0บวก8ได้8และ8บวก7เป็น15นะ ตามนี้เลยเนาะ ก็ค่อนข้างเดินดีเลยนะคะท่านผู้ชมทำมาได้ก็ โอเคอาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าด้วยนะคะแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นตัวไหนณเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราถ้าเราเรียนไปมากสูตรเราก็จะทราบว่ามัน น่าจะเป็นตัวไหนระหว่าง108แล้วก็5นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นติด ดับของตัว ดับของจระเข้ฟาดหางงวดที่แล้วก็เอาอยู่นะคะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวลองคิด ในเศษกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ62ใช่ไหม2กับ2 8 4งวดนี้เลข2นะคะท่านผู้ชม ดับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะตัวแรกก่อนเลยเนาะดับเดี๋ยวดับหลักสิบค่อยว่ากันไปเรียนหลักสิบแล้วค่อย ไปดูนะคะว่าหลักสิบดับอะไรอันนี้ดับทุกหลักนะดับ10หน่วยนะคะ ดับ10หน่วยก็คือ เลข2เลยตัวที่1เลยนะคะ เลข2นี่นะเลข2ของอันนี้ของจระเข้นะคะฟาดหางงวดที่แล้วก็ยังดับอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ เอาเอกสารนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมตัวที่มันค่อยเดินมาค่อนข้างดีสูตรเนี้ยมันหลุดไปนะคะ สูตรเนี้ย งวดนี้ออก62ใช่ไหมสูตรมันหลุดนะคะทำให้ตัวเลขเราก็ หลุดไปด้วยนะคะ62เนี่ยหลุดนะคะท่านผู้ชม และอันนี้ก็จะเป็น ตัวเนี้ย02468อาจารย์จะว่าเป็นคู่คี่ใช่ไหม อันเนี้ยเข้า แต่มันมา2ตัวเลยเพราะมันเป็นคู่คู่นะคะท่านผู้ชมแล้วสูตรที่ตอนที่งวดที่ออก ตรง16เนี่ยมันหลุดไปใช่ไหมเพราะเราทำได้เลขคู่ทั้งหมดเลยส่วนใหญ่เนาะคู่คี่นะปักหลักสิบอ่ะ มันได้เป็นเลขคู่แล้วมันออกเป็นตัวนี้นะคะเลข1เนี่ยคือเลขคี่มันหลุด งวดที่ผ่านมาอาจารย์เช็คดูทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ได้เป็น หลักสิบได้เลขคู่หมดทุกแทบทุกสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาตามดูว่างวดนี้มันจะเป็นเลขอะไรนะคะระหว่างคู่คี่นะของหลักสิบนะคนละสูตรกับอันนี้นะอันนี้เป็นเด่นนะคะอันนี้เด่นแบบไม่ปักหลักนะมา10บ้างหน่วยบ้างนะคะเนี่ยหน่วยก็มี10ก็มีแล้วก็หลุดนะคะแต่สูตรนี้เข้ายังไม่ทราบว่างวดนี้เป็นเลขอะไรเดี๋ยวเปิด ยังไม่ได้เช็คสูตรเลยเพราะว่าอาจารย์ก็พักนะคะท่านผู้ชม ออกมาที่62ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์เช็คแล้วอาจารย์จะเอามาอธิบายแล้วก็บอกให้ดีกว่าเนาะอันนี้ของดับของ10หน่วยนะคะจระเข้ฟาดหางเดี๋ยวปักหลัก10อะไรเดี๋ยวค่อยสอนอีกทีหนึ่งเวลาเรียนหลัก10แล้วค่อยทำนะคะ เพราะว่าอาจารย์โอ้โหกว่าจะเคลียร์สูตรนี้ออกมาได้นะคะแล้วสังเกตตรงนี้ไหม9 0 6แล้วก็2เลยนะคะนี่ค่ะเป็นทางตัวเลขเลย ทางตรงนู้นก็ทางตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ก็ตรงอื่นก็ เป็นสเปะสปะนะวันนี้มันเต็มไปแล้วนะคะก็เลยไม่ทราบจะเป็นตัวไหนนะคะ แล้วทางตรงนี้มันก็เริ่มมา2ตัวเนาะ2ตัว แต่บางทีมันถ้าแถวนี้ก็2ตัวแล้วก็ไม่มาอย่างเงี้ย2ตัวเนี่ยเราอยู่ใน4ตัวนี้แหละค่ะอาจารย์คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ตามนี้ก่อนเลยเนาะ ก็ แล้วเดี๋ยวดูกำลังวันหน่อยนึงแล้วกันนะคะยังมีเวลาอยู่นะคะกำลังวันเนาะ กำลังวัน ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมของ หน้านี้เนาะ หน้านี้จากที่หลังจากที่เข้ามานี่ค่ะ หลายงวดเลยเนาะ3งวดเป็น6งวดเนาะอยู่บนบ้างล่างบ้างงวดที่ผ่านมานี้530นี่ผิดคาดเลยนะท่านผู้ชมหลุดนะ ล่าง62ก็หลุดนะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นสีเหลืองเลยนะคะ ส่วนใหญ่หลุดแล้วมันจะเข้านะคะท่านผู้ชมที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวดูสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเลย เวลามันหลุดนะคะ หลุดที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยมันจะเข้านะคะ เข้า ล่างบ้างหรือบนเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันหลุดปุ๊บก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ2จังหวะแล้วตรงนี้ก็หลุดอีกนะคะ หลุดก็เข้านะบนเข้าบนนะคะล่างไม่เข้าอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะผ่านการหลุดใช่ไหมคะหลุดนะ มันหลุดมาทั้งหมด4ครั้งแล้วทั้งหมดเนี่ยแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5นะทุกครั้งที่หลุดจะต้องเข้านะคะ เดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนเนาะด้วยดินสอหลุดแล้วเข้านะคะ หลุดแล้วเข้าแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง ตามนี้เนาะ ค่ะ ถ้าเป็นกำลังวัน อาจารย์ทำไว้ให้แบบนี้แล้วกัน แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ สำหรับวันนี้เนาะวันมันจะเคลื่อนเนาะปกติมันจะต้องออกเป็นวันอังคารใช่ไหม วันอังคารที่1ใช่ไหมอันนี้มันออกวันที่31ก็ออกสิ้นแสดงว่ากรกฎาคมนี้ออก3ครั้งเลยเนาะ1 2 3เลยนะคะ เลื่อนนะหนีจะออกวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง วันพระ เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็นวันเข้าพรรษาวันที่1อาสาแล้วก็วันที่2วันเข้าพรรษานี่เองนะคะ ก็จะเป็นวันหยุดยาวนะคะของ คนทำงานเนาะ ตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเด่นล่างนะคะระยะยาว ระยะยาวระยะหวังผลเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ